เราภาวนาและอาใจของเรารวมเข้ามาที่ลมหายใจเข้าออก ก็ลม นี่เป็นที่อยู่ในปัจจุบัน ลมอนาคตก็ไม่มีลมลมปัจจุบันไม่มีที่จะดูมีแต่เฉพาะลมปัจจุบันถ้าเรา อยู่กับลมรู้กับลมนั่นเรารู้ตัวว่าเราอยู่ในปัจจุบัน พยายามทำจิตใจของเราให้รวมเข้ารวมเข้า ก็ใจที่รวมแล้วนั้นมีกำลัง ถ้าไม่รวมแล้วมันกระจัดกระจายส่วนหนึ่งก็ไปเป็นห่วงคนนั้นส่วนหนึ่งก็ไป คิดถึงคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆ ถ้าแบ่งออกไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้มันไม่มีกำลัง ถ้าเอารวมเข้ามารวมเข้ามาเหมือนคนนะ ถ้าต่างคนต่างอยู่ ก็ลำบากจะทำมาหากินอะไรจะไปสร้างที่พักให้ตัวเองอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันก็ยากแต่ถ้าถ้าหากว่ารวมกำลังเข้ามาหลายคนช่วยกัน สร้างบ้านยาวาบ้านสร้างสร้างเมืองได้ ป้องกันศัตรูได้ นี่จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันใจของเราก็ต้องรวมเข้ารวมเข้า ถ้าเป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงร่างกายของตัวเองนั่นแหละมันกระจัดกระจายไปแล้ว ใจไม่มีกำลัง ต้องรวมเข้ามาที่จุดเดียว คือความดีทั้งหลายในโลกมันออกจากใจนี่แหละ อย่าไปหวังความดีจากภายนอกมันมาออกจากใจตัวนี้แหละ เป็นที่มาพยายามรักษาที่มาของความดีทั้งหลายตอนนี้ เราอยู่ก็ต้องอยู่ดีถ้าเกิดไปก็ต้องไปดี เพราะจิตใจนี่เป็นผู้ที่อบรมดี แต่ความดีมันอยู่ที่การรวมใจของเรา พยายามรักษาไว้ให้ให้ตลอดไป อย่าเหตุการณ์เหตุการณ์ทั้งหลายมันก็ทำให้ใจของเราแตกกระจัดกระจายไปตามเช่นเป็นเป็นส่วนต่างๆให้รวมเป็นก้อนเดียว นั่นจึงจะมีกำลังได้